คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสูตรดับล่างทุกหลักนะครับ รอบที่ผ่านมาเห็นไหมครับ เข้านะครับ เพราะว่าผมให้2ไปเนาะ เข้ามา79ไม่มีเลข2นะครับ ถือว่าเข้านะครับ รอบต่อมาผมก็จะมาให้ของวันที่16กันยา ก็เอาของวันที่1กันยามาคำนวณนะครับ ก็เอารางวัลที่1มานะครับ ก็เอาร้อยของรางวัลที่1บวกหน่วยเลยนะครับ4บวก5ได้9 4บวก5ได้9แล้วก็บวก5ก็ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ได้14 4บวก5ได้9ก็ได้14นะครับ นี่แหละครับ ดับล่างทุกหลักวันนี้เนาะ ดับ4นะพี่น้อง ดูเขาจะดับ 100% ไหม แต่ก็อย่าไว้ใจเลขดับนะครับ ผมก็ย้ำเสมอเนาะ ผมเคยย้ำไปแล้ว อย่าไว้ใจ เราก็ไปชมเลขดับหลัก10ล่าง ดับ10ล่างเห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมาผมให้4ถูกนะครับ เพราะว่าไม่มีเลข4มาหลัก10หลัก10เข้ามาเลข7นะครับ อย่างนี้ถือว่าถูก อันนี้ก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ก็เอา2ตัวล่างมาเลย สูตรคำนวณอ่ะ เอา2ตัวล่าง เอา7บวก2เลย ง่ายๆครับ7บวก2ก็ได้9นะครับ7 8 9นี่ครับ ของหลัก10งวดนี้ หลัก10เดี๋ยวผมก็จะไปให้หลักหน่วยต่อเนาะ เราก็มาลุ้นกันต่อ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเห็นไหม ผมให้4หลัก10ไป เข้ามา7 9ไม่มีเลข4ก็ถือว่าข้าวนะครับ อันนี้งวดนี้ผมก็ให้ของวันที่16กันยาก็ดับ9หลัก10เราก็มาชมหลักหน่วยกันต่อนะเห็นไหมพี่น้อง แต่หลักหน่วยนี่เข้านานมากๆนะครับ ยังไม่หลุดเลย เกือบจะปีครึ่งแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ หลักหน่วยเข้ามา9ผมให้8ก็ ถือว่าปังๆสุดๆนะครับ หลักของหลักหน่วยล่างเรา หลักหน่วยนี่ยังไม่เคยหลุด แต่เลขดับเนี่ยผมไม่อยากให้ไปตัด 100% เพื่อเอาไปตัดต้นทุนเนาะ ก็ลดลงหน่อยนะครับ ผมตามผมแนะนำอะ ว่าอย่างถ้าเราจะซื้อสัก100เราก็ลดลงมาเนาะ เพราะว่าถ้าเขามาอย่างนี้เราก็โชคดีไป เพราะเลขดับมันไม่ดับ 100% ผมก็ย้ำเสมออยู่แล้ว ว่ามันไม่ดับ 100% เพราะว่ามันสูตรนี้มันมีเข้ามีออก แต่นี่ก็ปังมากๆเขาเข้ามานี่ก็4งวดติดๆแล้ว ทั้งทุกหลัก10หน่วยเนาะของล่าง รอบนี้ก็มาคำนวณกันต่อของวันที่ 16 กันยานี้ ก็นำ หน้าเลข3ตัวหน้า 3ตัวหน้าที่1มานะครับ ของ3ตัวหน้า ของที่1มา ก็เอา100บวก10เอา100บวก10 2ครั้งนะครับ ก็จะได้7 2บวก7บวก7 7บวก7ได้14 14 15 16ก็ได้6นะพี่น้อง เอาแต่หลักหน่วยนะครับ เห็นไหมได้6อันนี้แหละครับ สูตรของเลขดับเนาะ ก็ขอให้มันเข้ายาวๆนะพี่น้อง แต่ หลักหน่วยนะเขายังไม่เคยหลุดนะครับ เข้ามาปีกว่าแล้วผมก็ บอกเขาสุดยอดจริงๆของหลักหน่วย อันนี้เราก็มาลุ้นกันวันที่ 16 กันยานี้ ก็ขอให้เขาอย่าหลุด ก็ขอให้เขาเข้ายาวๆไปเรื่อยๆเนาะ ยังไงก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ของเลขเด็ด เลขเด็ดหนานรงค์สูตรหวยพารวยเนาะ ก็อย่าลืมช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย เพราะว่ากำลังไต่เต้าไปเหมือนกัน ก็ท้อใจหลายรอบนะครับว่าจะไม่ทำต่อ ก็ยังไงเราก็ทำมาป่านนี้แล้วเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆ เราไม่ได้คิดอะไรมากมาย ก็อยากให้พี่น้องได้มีโชคมีลาภกัน อันนี้ก็ ฝากกันพี่น้องด้วย แต่โชคลาภมันก็ต้องอาศัยบุญวาสนาเหมือนกันนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าใครจะได้ทุกคนเนาะ บางคนเข้ามาดูแล้วก็ไม่ได้ตาม อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะอาจจะไปชม คลิปของ 2ตัวล่าง สูตรที่1ก็เด็ดมากๆนะครับ 2ตัวล่างสูตรที่1ก็เด็ดเด็ดผมบอกว่าเด็ดจริงๆอ่ะงวดเนี้ย พวกเขาเข้าตรงๆอีกแล้ว เขาเข้าตรงๆอีกแล้ว ผมก็ยังย้ำอยู่ อันนี้ก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยเนาะ มันแล้วแต่บุญจริงๆ แอดก็ยังไม่โดนเลยครับงวดเนี้ย พอดีมันไปเจอเลขดังเนาะ ก็เลยหาซื้อไม่ได้ ก็ต้องขออภัยด้วย วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วย ไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้ก็สวัสดีครับ